เอ๊ะ
ค่ะเพื่อนเขินทำไมอะคะเขิน
เออ ไม่เคยเลยเออแซว
แซวตลอด
ส่วนนี่ก็พี่ตอง
พี่น้องค่ะ
ส่วนนันนี่หง
ค่ะ
ไม่มาฮะ
เออ
ไม่มาค่ะ
เออ
ทำไมล่ะคะ
อยู่ในใจ
ก็ ติดธุระนิดหน่อยค่ะก็เลยไม่มาส่งตัวแทนมา
ส่งตัวแทนมาเป็นไงคะวันนี้จะได้มาดูหนังเรื่องนี้เลย
ก็คือเท่าที่แบบดูมีการแบบว่าได้ดูพล็อตเรื่อง
อืม
ที่อ่านมาอะไรเงี้ยค่ะเล็กน้อยก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วก็คงจะเป็นหนังที่แบบมีแอคชั่นไซไฟเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะสนุกเพราะว่าเขาก็บอกว่าเรื่องนี้แบบใช้
อืม ใช่
CG เยอะมากแล้วก็แบบดีเนียนอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะดูเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงแล้วก็
แล้วพระเอกยังเด็กอยู่เลยนะ
รู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างที่จะแบบตื่นเต้นสำหรับเราอะไรเงี้ยเพราะปกติหนูจะไม่ค่อยได้ดูหนังแนวนี้เท่าไหร่ค่ะ
ค่ะก็ฟินกันไป คุณหนิงสวยนะคะคุณหนิง
ฮะ
อย่าไปตีกับโรงพยาบาลนะคะ ฉันเชียร์เธอ โรงพยาบาลไง
เจ๊สวัสดี
ฉันเชียร์เธอ เอาเรื่องของเราบ้างสาวๆ
อ่ะต่อ
AF เป็นไงบ้างคะรักกันไหมเอ่ย
รักค่ะ
รักมากค่ะนี่ขนาด อยู่แป๊บเดียวเราก็รักอยู่
ใช่ใช่เพราะว่าเห็นเนเน่ร้องไห้ด้วยก็ คิดถึงคิดถึงก็อยู่ด้วยกันตลอดตอนอยู่ในบ้าน
อืม อืม
ค่ะแล้วออกจากบ้านมายังได้คุยกันอยู่
ก็คุยบ้างค่ะ
ค่ะแล้วนั่นกับหงนี่กระแสแรงมากเลยนะนาง
<laughs>
เราแยก
ก็งงเหมือนกันเพราะว่าแรกๆเราจะยังไม่มีป้ายไฟมีไม่รู้กระแสอะไรเลยอะไรเงี้ยหลายคนก็เหมือนกันเพราะว่ากระแสคู่จิ้นมันจะค่อยๆมาทีหลังเนาะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณที่ชื่นชอบพวกเราสองคนไม่ว่าจะแบบชอบแบบไหนก็ตามเราก็รู้สึกขอบคุณนะคะเราสองคนก็ดีใจมากๆแล้วก็อยากจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด
ค่ะให้เพื่อนๆดีกว่าทำไมนันหงเขาถึงแบบจิ้นกันค่ะ
อ๋อ ก็คงจะเป็น moment ในบ้านที่แบบ
เย็น
งอนกันบ่อยอะไรอย่างงี้
ค่อยๆ
ไม่งอนน่ะ
เอ้ย
ในห้องน้ำอะอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยวางระเบิดกันชัด
อ่ะจริงแบบว่า
ให้พูดว่าพี่นัน
พี่ปะล่ะ
รักมาก
โอ้พูดวันนี้พูดไปหมด
ขอถือไม้นะคะก็ตอนแรกใช่ไหมตอนเวิร์กช็อป
ปิมไม่ต้องถามความ
คือหนูอ่ะไปนอนกับพี่นันแล้วพี่นันเขาก็เพ้อถึงพี่หงหยกเฮ้ยคนนี้น่ารักมากเลยแล้วก็ช่องทูอะค่ะจะ rerun ตอน audition เวิร์กช็อปบ่อยๆแล้วพี่เขาก็แบบ เอ้ยพี่หงมาเอ้ยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งแบบพร่ำเพ้อ
อ๋อปีตั้งแต่ก่อนเข้าบ้าน
ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆในบ้านนะคะไม่มีอะไรค่ะก็เป็นเพื่อนกัน
เอาเป็นว่าก็ติดตามความฟินกันแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะฝากถึงแฟนๆเลยค่ะ
ก็ฝากพวกเราทั้ง 24 คนด้วยนะคะ AF ปี 10 นะคะก็รู้สึกว่าหลายๆคนก็ชื่นชอบเนาะมีหลากหลายสไตล์ให้ดูค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าใครก็ตามแล้วก็ ไลฟ์สไตล์จริงๆปีนี้นะคะเต็มมากนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามผลงานพวกเราตลอดไปค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วันเปิดตัวหนัง Ender's Game ค่ะมาพบกับดาราฮอลลีวูดนั่นก็